โอ้โห
เป็นอะไรอุ้ม
มิวเอ็ก มีสีนี้ด้วยเหรอพี่
ใช่จ้าตัวนี้นะคะเป็นสีใหม่ล่าสุดของในตัวมิวรุ่นแพนทอมนี่ที่ออกข่าวกันมาเลย
อ่า
อยากรู้ไหมว่ามีอะไรเพิ่มเติมเข้ามา
อยากรู้ว่านอกจากสีเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมอีกพาไปดูหน่อย
นี่ไงเพิ่มมาเป็นสีดำโก
อ๋อ
โกแบ็ก
เงาเลยเนาะ
เขา ใช่เขาเรียกโกแบ็กนะตัวนี้ถ้าเป็นตัวเดิมจะเป็น
เงาเลย
two-tone สองสี
อ่าใช่ใช่
อ่า มาเราตามมาดูกันจุดที่สอง
โอ้โห
สวยไหม
สีแปลกตามากๆอืม
สีดำ หุ้มคอนโซลนะคะจะเป็นสีดำด้ายขาว
อือหือ
อ่าส่วนเบาะก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำแต่เป็นเบาะคูแม็กเหมือนเดิมนะจ๊ะน้องอุ้ม
ใช่ ถึงว่าระบายความร้อนได้ดีแบบไม่ร้อนเลยอ่ะทั้งทั้งที่จอดตากแดดอ่ะอืม
โอเคแล้วที่สำคัญแผงประตูด้านข้างเห็นไหมเป็นสีดำ
อืม
สวยหรูดุดันเพิ่มเติมจากตัวเก่ามากนะคะ
สีได้ตัดกันด้วย
ใช่มาแล้วเดี๋ยวเราตามกันมา
รวมๆแล้วมันมีอะไรแตกต่างกันอย่างชัดเจนบ้าง
จะมีในเรื่องสีนะแล้วก็ล้อแล้วก็ภายในที่ดูดุดันขึ้นมาแล้วที่สำคัญในรุ่นนี้มีแค่สองสี
อืม อืมสีอะไรบ้างอ่ะ
เทาไอลาโอเป็ดและอีกสีหนึ่งก็จะเป็นขาวมุกโดโลไมต์
อ่ะ อ่าสีที่คุ้นชินเนาะ
อ่าแต่ ใช่สองสีนี้ขายดีพิเศษมากเลยและที่สำคัญสีขาวมุกเพิ่มอีก หมื่นสองพัน นะคะ
เท่ากันเลย
จาก ใช่เท่ากันไม่มีอะไรมากถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รุ่นนี้หรืออยากชมตัวนี้มาที่
อืม
Isuzu Metro ออนไลน์ที่ราชพฤกษ์ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ของเราอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงเส้นเอ่อถนนราชพฤกษ์นะคะก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ
ไม่ต้องตกใจแล้วนะว่ารุ่นใหม่มามีสีอะไรบ้างแล้วก็ที่สำคัญนะคะติดตามน้องอุ้มกับพี่ทรายได้ที่เบอร์
สีนี้ด้วยอ่า ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ก็ขึ้นนะคะ
สำหรับของพี่ทรายนะคะเบอร์คุ้นเคยเลย ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า เก้า สาม หก สี่ หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะถ้าไงวันนี้ก็มาบอกรุ่นใหม่พิเศษล่าสุดให้อีกแล้วนะคะแล้วเราไปเจอกันในคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ